ย้อนกลับไป10 กว่าปีที่แล้ว ชื่อของหมู่บ้านปางคองยังไม่ปรากฏในแผนที่ ยังเป็นเพียงพื้นที่ว่างติดพรมแดนที่ถูกชนกลุ่มน้อยรุกล้ำอยู่บ่อยครั้ง และเป็นช่องทางลำเลียงยาเสพติดระหว่างไทยกับพม่า วันนี้หมู่บ้านปางคองคือหนึ่งในหมู่บ้านยามชายแดนทั้ง 5 แห่ง ตามพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ให้ราษฎรที่สมัครใจจากหมู่บ้านใกล้เคียงมาเป็นยามรักษาพื้นที่ และยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงอยู่อย่างพึ่งพาตนเอง เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางชายแดนขึ้น ชาวไทยใหญ่และมูเซอร์ 30 กว่าครอบครัว ล้วนได้รับการฝึกให้ใช้อาวุธ และส่งข่าวสารให้กับทางราชการ เพื่อเป็นชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน ขณะเดียวกันก็มีหลายหน่วยงานเข้ามาส่งเสริมอาชีพ ภาพของยาเสพติดและรุกล้ำดินแดนก็หายไปจากพื้นที่ กลายเป็นภาพวิถีชีวิตชนเผ่าที่อยู่กันอย่างเรียบง่าย ดูแลทรัพยากรที่มีอยู่อย่างรู้ค่า และเปิดรับการพัฒนาใหม่ๆ ได้อย่างลงตัว ชาวหมู่บ้านปางคองต่างกำลังทำบทบาทของตัวเองอย่างเข้มแข็ง ด้วยตระหนักว่าทุกคนคือยามชายแดนที่มีหน้าที่สร้างความมั่นคงให้เกิดกับหมู่บ้าน และเป็นรั้วของชาติปกป้องรักษาอธิปไตยให้กับประเทศนี้